เอาเดี๋ยวเอามา เอามาเร็วเอามาแล้วมาแล้ว อามิงมาแล้วอามิงมาแล้ว อันนี้อยู่ใกล้ตัวกันเลยนะครับ อามิงมาแล้ว ครับช่องพังหางดีครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยยังอ่ะอุ้ยอุ้ย โหดูดูจิมิครับโอ้โหบวมมากเลยครับ บวมเท่ากับอ่า ตอนที่ตกเอ้ยทีไอ้ทีดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ โอ้สุดยอดเลยครับ ดูครับเริ่มเริ่มเริ่มซนแล้วครับเริ่มซนแล้ว พอวิ่งเริ่มซนแล้ววิ่งรอบแม่แล้วครับดูครับ ไอ้ แม่ไอ้แม่ครับแม่ อะไรครับแม่เอ้ย เอ้ย เอาละเอ้ย แม่ขั้นเดียวครับแม่ขั้น อ่าอ่าอ่าเอ้ย คันหลังครับคันขาหลังเอ้ย ไม่เอาเข้าใกล้บอกบาหน้าหน้าหน้ามาขาหลังปั๊บก็เตะไปขาหน้าครับเตะไปหน้าเลยดูดูดันนี่เลยครับ เริ่มซนแล้วครับ โอเคต้องมีการปามกันหน่อยแล้วคุณแม่บอกอย่าซนลูก วิ่งยังไม่คล่องเลย เดี๋ยวก็โดน วิ่งไปตกหลุมตรงแข้งขาไม่ดีทำไงอ่ะ เดี๋ยวก็เจ็บขึ้นมาอีก โอ้ตัวใหญ่ครับเนี่ยลำตัวตรงเนี้ย เสมอ เมื่อก่อนออกมาก่อนหน้านี้ที่ตกลูกออกมานะมันจะ ผอมๆกระลองกระลองคราวนี้ อ่ะอ้ายนะ เฮ้ย นมไม่กินวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยจะโดนแม่ดุก็แหละเนี่ย โอ้ท้องคุณแม่บวมมากเลยครับ ดูจิมิบวมบวมมาเลยนะอ่า โอ้เนี่ยครับพักผ่อนไม่เพียงพอบ้างอะไรบ้างครับอาจจะเพลีย ครับ อ่า เดี๋ยวก็หายนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงคุณแม่ผมนะครับเดี๋ยวก็หายครับ ความสนของเจ้าตัวนะ สะดือก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับสะดือเจ้าตัวเล็ก <laughs> เมื่อยครับเมื่อย มา ตามภาพเลยนะครับโอ้ โหแต่น่าสงสารแกเนาะ ดูไม่หางดีครับ ก็ผมเพิ่งเพิ่งเคยเจอเลยครับที่บวมมากขนาดนี้ โอ้ยบวมเยอะจริงๆเลย บวมครับบวม เออเออ ตะตะ อาผู้ใดวะเอามากวนข่อยกินนมอีกแล้วผู้ใดวะ อากวนข่อยกินนมอีกแล้ว นี่จังกะแล้วครับ ทึมทึม โอ้ยลำตัวใหญ่มากครับดูครับดู สรีระเหมือนจ่อยเป๊ะเลยครับสรีระ <laughs> แต่ขาอาจจะ ไม่รู้จะตัวเท่าไหร่ไม่รู้ จะโตเท่าไหร่ไม่รู้นะลองดูก่อนครับอายุเท่ากันจะขนาดไหน ดูลำตัวครับลักษณะโค้งเหมือนอะไรเหมือนจ่อยเลยครับ พี่ชายเขาแหละครับนะ เห็นนมอีกแล้วครับโอ้ เฮง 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 ยังไม่รู้จักชื่อตัวเองครับ <laughs> คุณแม่ก็ เอามือค้ำตลอดเวลาเลยอยู่ตรงไหนดูครับดูดูความซนครับ คุณแม่ก็ขยับขาตามเลยครับโอ้โอ้ โอ้ ว่าเป็นไงครับดูนะ เฮ้ย เอาคันมาอึ๊บอืม <laughs> เอามาขั้นแต่ว่าแม่ แม่ท้องแม่มาติดผมนี่ฮะคือขั้นแต่ว่า เก่าๆนะครับ มุดไปมุดมา <laughs> เฮ้ยหางก่อนเฮ้ย คุณแม่ดูคุณแม่ เดี๋ยวมีการลงโทษครับดูครับดูมาดู ดันมาแล้ว ไม่ดันบางทีก็ไม่ดันถอยครับถอย จะยกขาหลบครับ อืม อืมเนาะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะ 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 เอ้า เอ้า เดี๋ยวมีการปรามกันนะครับเดี๋ยวมีการปรามกันมา เมื่อวานอากาศร้อนมากเมื่อวาน อืมเฮ้ย เฮ้ย นี่ขายเมื่อยครับ เออ ดู ไอ้ก็วนเหมือนกันแหละโอ้ยลูกพี่เนาะ ดูว่าเฮียโถ ไอ้คัน ไอ้คัน ถอยครับถอย ถอย อ่ะเอาเอาแม่ ดู คุณยกขาหลบครับ เดี๋ยวมีการดึงมีการดึงกันมีการทำโทษแน่ๆถ้าดื้อ นมก็ไม่กินเนื้อมุดอะไรนักหนานี่ มา มาเร็ว มา พึ่งพึ่งพึ่ง มาไหม เฮ้ย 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 เอ้ยเกาะแม่คันอุ้ยอุ้ย เฮ้ย อ่าเป็น ความน่ารักของพ่อมิ่งเรานะครับดูครับดู เดี๋ยวพักก็จะไล่จับกันแล้วนะครับ ไม่รู้คุณแม่จะอนุญาตหรือเปล่า นะคุณแม่ อนุญาตบ่ครับ ห่วงลูกมากนะครับขนาดเดินขึ้นมาหาผมยังยังเดินตามขึ้นมาเลย ไม่รู้ตอนวิ่งไล่จับกันจะเป็นยังไงไม่รู้ นี่ขนาดเจ้าของนะครับ ดู ดูแล้วแม่หางดีจะไว้ใจคุณตาพริก มากที่สุดเลยหมายความว่า คุณตาจะพาเจ้าตัวน้อยไปไหนคือไว้ใจนะครับ ไว้ใจแบบว่าเหมือนที่คลิปตอนนั้นที่ว่า อ่าที่ก้มลงคานแล้วเอางวงดันนะครับนั่นคุณตาก็อยู่ด้วยแล้วก็พาไป ผูกตรงนู้น ก็เลยไม่เท่าไหร่ นะเดินมาครับ ดึงดึงขาลูกไว้แล้ว <laughs> อันนี้ดูเพื่อนบ้านครับอันนี้ พี่พายเงินเนาะครับ อาเจ้ มา แม่ โอ้โอ้ ลูกช้างครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรืออะไรเขาจะวิ่งหลบใต้ท้องแม่ทันทีเลยครับผม สังเกตดูไม่ว่าช้างป่าหรือช้างบ้านนะครับ ก็นี่คือพฤติกรรมของเขาเลยเนาะ หา อ่า คนคุ้มครองหาที่พึ่งครับ ก็แม่ตัวเองนี่แหละ <laughs> คนมุดใต้ท้องคนอื่นไม่ได้ <laughs> ทับเอา คุณแม่รู้สึกจะเพลียๆนะครับ ก็ยืนงีบมาหลายคืนแล้วตั้งแต่ตกเจ้าตัวน้อยออกมา <coughs> ถ้าได้แบบพักผ่อนสักนิดนึงก็โอเคครับ ร่างกายก็จะฟื้นฟูได้เร็วขึ้น แม่ แม่ฮานีบอกไม่เป็นไร ลูกแข็งแรงก่อน ค่อยว่ากัน ครับ ดูครับ โอ้ โอ้ สวัสดีครับ ไหนครับผม จ๊ะเอ๋ โอ้ จ๊ะเอ๋ อ่ะอ่ะอ่ะได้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 มาเอาหน่อยไปหน่อยครับไปไปพ่อก็ซนเหลือเกินนะครับ มาฉายแววความซนแล้วนะครับผม อีกสักพักหนึ่งก็จะเต็มที่แล้ว เอาดูแล้ว เอามา เอามาเร็ว เอามาแล้ว มาแล้ว อามิงมาแล้ว อามิงมาแล้ว อันนี้อยู่ใกล้ตัวกันเลยนะครับ อามิงมาแล้ว เอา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 อยากหยอกครับ อยากหยอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ subscribe ให้คุณตาแล้วก็แม่หางดี คุณแม่ของเราด้วยนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองเชือกครับ และจะส่งชิงรางวัลคุณแม่ดีเด่นอยู่ครับ ประจำปี <laughs> ขอบคุณนะครับ